รายงานจัดให้กัมพูชาเป็นหนึ่งใน 13 ประเทศที่มีนโยบายหรือรูปแบบการค้ามนุษย์ที่ได้รับการบันทึกไว้ ซึ่งรวมถึงการค้ามนุษย์ในโครงการที่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาล การใช้แรงงานบังคับในบริการทางการแพทย์หรือภาคส่วนอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับรัฐบาล การบังคับให้บริการทางเพศในสถานกักกันของรัฐบาลหรือการเกณฑ์ทหารเด็ก เจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐบาลกัมพูชาถูกยกเป็นตัวอย่างสำคัญในรายงานฉบับนี้ ระบุว่าพวกเขาเป็นเจ้าของทรัพย์สินหรือที่ดินที่ถูกนำมาใช้โดยอุตสาหกรรมการหลอกลวงออนไลน์ เพื่อแสวงหาประโยชน์จากเหยื่อในรูปแบบของแรงงานและอาชญากรรมที่ถูกบังคับครับ รัฐบาลและเจ้าหน้าที่เหล่านี้ได้รับผลประโยชน์ทางการเงินจำนวนมากจากการใช้แรงงานบังคับ ไม่เพียงแต่เป็นอันตรายต่อเหยื่อเท่านั้นนะครับ แต่ยังรวมไปถึงส่งผลกระทบต่อประเทศอื่นๆ และพลเมืองของประเทศเหล่านั้นด้วย รายงานได้ระบุถึงวิธีการบีบบังคับเพื่อให้ได้มาซึ่งแรงงานเหล่านี้เช่นกัน โดยเจ้าหน้าที่รัฐในประเทศดังกล่าวก็จะใช้อำนาจของตัวเองในการแสวงหาประโยชน์จากประชาชนผ่านวิธีการต่างๆ อย่างการขู่ว่าจะระงับสิทธิประโยชน์สาธารณะ การยึดเงินเดือน การไม่ทำตามข้อปฏิบัติของการบริการสาธารณะ การบิดเบือนสถานะทางกฎหมายของบุคคลไร้สัญชาติ และ กลุ่มชาติพันธุ์ การขู่ทำร้ายสมาชิกในครอบครัว หรือการกำหนดเงื่อนไขการรับบริการหรือเสรีภาพในการเดินทาง แลกเปลี่ยนกับการใช้แรงงานหรือการมีเพศสัมพันธ์ครับ รายงานสถานการณ์การค้ามนุษย์หรือ TIP Report เป็นรายงานประจำปีของกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐ ที่ให้รายละเอียดเกี่ยวกับการค้ามนุษย์ใน 185 ประเทศทั่วโลก มีจุดประสงค์เพื่อติดตามตรวจสอบและสร้างความชัดเจนเกี่ยวกับอาชญากรรมการแสวงหาผลประโยชน์จากผู้อื่น รายงานกล่าวถึงประเด็นการค้ามนุษย์ที่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐ ชี้ให้เห็นว่าขณะที่รัฐบาลบางประเทศ พยายามแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์อย่างจริงจัง แต่รัฐบาลบางส่วนกลับเป็นส่วนหนึ่งของปัญหาซะเอง ระบุว่ารัฐบาลที่เป็นภัยคุกคามจำนวนหนึ่งกลับดำเนินการในทิศทางตรงกันข้าม มีส่วนร่วมในการใช้แรงงานบังคับที่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐ ซึ่งเป็นการละเมิดมาตรฐานสากลและหลักการพื้นฐานด้านสิทธิมนุษยชนด้วย ข้อมูลที่กล่าวมาข้างต้นสอดคล้องกับรายงานของ Amnesty International เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเช่นเดียวกันนะครับ โดยรายงานระบุว่าการละเมิดสิทธิในศูนย์หลอกลวงออนไลน์ของกัมพูชากำลังเกิดขึ้นในระดับมวลชน และกล่าวหาว่ารัฐบาลกัมพูชาเพิกเฉย และสมรู้ร่วมคิดในการแสวงหาผลประโยชน์จากแรงงานหลายพันคนด้วย ขณะเดียวกันวันนี้การประชุมสมช.นัดแรกได้อนุมัติหลักการสร้างรั้วระหว่างชายแดนไทยกับกัมพูชายังคงมาตรการทางการทหาร และปิดชายแดนต่อไปพร้อมทั้งพิจารณาเพิ่มการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบทางอ้อมจากเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นด้วยครับ